Pitch Perfect ชมรมเสียงใสถือไมค์ตามฝัน เป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้มิวสิกที่นำเสนอเรื่องราวของกลุ่มนักร้องอะแคปเปล่าสาวที่ชื่อว่า The Bella แอนนาเคนดริก ดาราสาวมากฝีมือที่เคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์ feel good อย่าง Up in the Air และร่วมนำแสดงในภาพยนตร์ชุด Vampire Twilight 4 ภาคแรก มารับบทเป็นเบกานักศึกษาสาวหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยบาเดน และในการเปิดรับสมาชิกชมรมประจำปี The Bella ชมรมร้องเพลงอะแคปเปล่าก็กำลังเสาะหาสมาชิกใหม่
Hi, any interest in joining our music group? We sing songs without any instruments. It's all from our mouths.
Yikes. Sorry, I don't even sing.
The Bella เป็นกลุ่มนักร้องอะแคปเปล่าที่ไม่ประสบความสำเร็จใดๆ ทางด้านการยอมรับในมหาวิทยาลัย รวมถึงการประกวดต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะโคอี้และออบรีสองสมาชิกหลักของกลุ่ม ที่ดูเหมือนว่าจะมีมุมมองที่เชยสุดๆ ในการทำวง
What about her? No, she looks a little too alternative.
และเมื่อเบก้าเข้ามา การเปลี่ยนแปลงของวงก็เกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเฉพาะการร้องเพลงเท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวตน และเพิ่มความกล้าให้กับสมาชิกในวงอีกด้วย นอกจากแอนนาแล้ว ในภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้ดาราสาวหน้าใสมากมายมาร่วมนำแสดง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ 2 ตัวละครที่ผู้ชมต้องหลงรัก อย่างอเลสซิสเนฟที่มารับบทเป็นสเตซี่สาวอึมมาก และสุดเซ็กซี่ประจำวง รับรองว่าหนุ่มๆทั้งหลายต้องหลงรักเธอ
Hi everybody, my name is Stacy. My hobbies include cuticle care and the E! Network.
และอีกหนึ่งสาวก็คือลีเบลวิลสัน ดาราสาวเจ้าเนื้อที่มารับบทเป็นแฟตเอมมี่
You call yourself Fat Amy?
Yeah, so twig bitches like you don't do it behind my back.
สาวแฟตที่มักโดนแกล้งจากเพื่อนๆ แต่สุดท้ายสาวไขมันสูงคนนี้ก็สามารถสยบทุกอย่างได้ด้วยเสียงร้องและความมั่นใจสุดๆของเธอ นอกจากเนื้อหาที่น่ารักที่แสดงให้เห็นถึงพลังของผู้หญิงแล้ว Pitch Perfect ยังน่าสนใจและเต็มไปด้วยเพลงดังมากมาย ที่ถูกนำมาขับร้องในรูปแบบอะแคปเปล่าคอเพลงตัวจริงต้องไม่พลาด และนี่คือหนึ่งในฉาก battle สุดมัน เพลงต่อเพลงใน Pitch Perfect
Nah, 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 come on. Nah, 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 come on, come on, come on. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it.
Sex, baby. Sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Let's talk about sex.
All right.
Let's talk about sex.
A little bit, a little bit.
Let's talk about sex, baby.
Baby, all through the night I'll make love to you like you want me to.
And I guess that Just the woman in you that brings out the man in me.
And I
I know I can't help myself. You're all in the world to me. It feels like the first time. It feels like the very first time. It feels like the first time.
Shorty get down, good Lord. Baby got 'em open all over town. Strictly bitch, she don't play around. Cover much ground, got game by the pound. Getting paid is a forte, each and every day. To play away, I can't get her out of my mind.
Okay.
All the time. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up, baby. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up, baby. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up, baby. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up, baby. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. We out.
เตรียมขยับตัวไปตามเสียงเพลง กับชมรมร้องเพลงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังฝัน ภาพยนตร์โรแมนติก music สำหรับคนที่มีหัวใจเป็นเสียงเพลง Pitch Perfect ชมรมเสียงใสถือไมค์ตามฝัน 20 ธันวาคมนี้ เปิดชมรมเสียงใสแน่ เฉพาะโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เท่านั้น